เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ตอนนี้ก็อุบาสกอุบาสิกาจากวัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร กำลังปฏิบัติธรรมกัน วันนี้จะสาธิตให้ท่านทั้งหลายได้รู้วิธีการเดินจงกรมนะ ตอนนี้จะเป็นการเดินจงกรมของอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งมีคุณโยมตุล ที่เดินทางมาจากฮอลแลนด์ และแม่ สวนศรีแอนเดอร์เซนโยมแตน โยมอ้อยโยมนกโยมแก้วทั้งหมดนี้6คนได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหารตั้งแต่ วันที่ 8 เดือน กันยายน 2560 บัดนี้ได้เวลาที่เราจะได้เดินจงกรมแล้วให้ทุกท่าน ยืนตามปกติสบายสบาย ให้ยืนแล้วก็ให้หลับตา หลับตาแล้วก็นึกถึงภาพตัวเองที่ยืนอยู่ว่าเรายืนแบบไหน ท่องไว้ในใจ นะแต่วันนี้จะให้ท่านทั้งหลาย ทำตามอาตมาท่านทั้งหลายไม่ต้องออกเสียง อาตมาจะเป็นคนออกเสียงให้นะ แล้วก็ทำตามที่อาตมาจะ บอกไปนี่ก็คือการ เดินจงกรมครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการเดินจงกรมนี่เป็นการตอบแทนพระคุณของพ่อ การนั่งภาวนาเป็นการตอบแทนพระคุณของแม่นี่ นักปราชญ์ในก่อนท่านกล่าวเอาไว้ นั่นต่อไปนี้เราจะมีการเดินจงกรม แต่ก่อนที่จะเดินเราก็ต้องยืนก่อนขณะที่ยืนนี้ก็ให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมว่าเรายืนแบบไหนท่องในใจ ว่า ยืน หนอ ยืน หนอ ยืนหนอตอนนี้เรากำลังยืน สติรู้ตัวทั่วพร้อมว่าเรายืนแบบไหน เท้าอยู่แบบไหนขาอยู่แบบไหนแขนอยู่แบบไหนตัวอยู่แบบไหนศีรษะอยู่แบบไหนให้รู้พร้อมว่าเรายืนอยู่ อาการยืนนี่เป็นรูปร่างกายนี่เป็นรูปแต่ตัวที่รู้ว่ายืนนี่เป็นนาม ยืนหนอสามครั้งต่อไปเราจะเอาสติไปกำหนดที่ความรู้สึกที่อยากจะเดิน ท่องในใจว่า อยากเดินหนอ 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 ต่อไปลืมตาขึ้นนะก้มลงนิดนึง แล้วก็ค่อยๆก้าวเท้าขวานะ ว่าตามอาตมา ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ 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 ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอต่อไปก้าวสุดท้ายให้เอาเท้ามาเสมอกัน ขวาย่างหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอให้สติ รู้ตัวทั่วพร้อมว่าเรากำลังยืนเหมือนกับที่ก่อนที่เราจะเดิน ทีนี้การกำหนดยืนหนอแล้วเราก็อยากจะหมุนกลับไปทางทิศเดิม คือเราจะหมุนแบบที่สาธิตให้ดูเมื่อวานนี้นะ กลับข้างละ3 ครั้ง จะหันหน้าไปทางเดิมพอดีเป็น6 ครั้งนะ อาตมาจะว่ากลับหนอ6 ครั้งท่านทั้งหลายก็หมุนเท้าขวา ไปแล้วก็ยกเท้าซ้ายตาม ต่อไปนะ อยากกลับหนอนี่เราอยากกลับก่อนนะกำหนดที่จิตจิตอยากกลับ อยากกลับหนอ อยากกลับหนอ อยากกลับหนอต่อไปเราจะหมุนกลับนะ กลับหนอ กลับ หนอ กลับหนอ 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 กลับหนอตอนนี้เรากลับแล้วหันหน้าไปทางทิศเดิม แล้วก็กำหนดในใจว่ายืนหนออีก3 ครั้ง ยืน หนอ ยืน หนอ ยืนหนอ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมว่ากำลังยืนแบบไหน ให้เราเห็นตัวเองชัดเจน ต่อไปเราก็จะเดินก่อนที่จะเดินเราก็ต้องกำหนดว่าอยากเดินหนออีก3 ครั้ง อยากเดินหนอ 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 ก้าวเท้าขวานะ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอต่อไปก้าวสุดท้ายเราจะเอาเท้ามาเสมอกัน ขวาย่างหนอ ยืน หนอ ยืนหนอ ยืนหนอมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมว่าเรากำลังยืนอยู่แบบไหน มีสติรู้ว่าการยืนเนี้ยคือร่างกายยืนร่างกายนี้เป็นรูปธรรม แต่สติที่รู้ว่า กายยืนนั้นเป็นนามธรรม ยืนหนอสามครั้ง เราก็จะกำหนดกลับเหมือนเดิมกลับไปกลับมาแบบนี้หลายรอบนะต่อไปให้ท่านทั้งหลายคอนโทรลตัวเอง โดยออกเสียงเบาๆเอาว่ายืนหนอสามครั้ง
ยื
ยืน
นหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ อย่ากลับหนอ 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 กราบหนอ กราบหนอ กราบ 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 หนอ ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 ขวา ย่างหนอ